เรื่องของการนิรโทษกรรม นะก็มีการถกเถียงกันเยอะนะครับฝ่ายของรัฐบาลเองก็มองว่าไม่ควรจะรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับฝ่ายของก้าวไกลก็บอกว่าต้องรวมหนึ่งหนึ่งสอง เอ่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะหาจุดตรงกลางมาเจอกันได้ไหมฮะหรือมันควรจะต้องยังไงฮะ
เป็นเรื่องปกตินะคะของเวลาที่มีร่างกฎหมายเข้าแล้วก็อาจจะมีหลายร่างเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันและสุดท้ายเนี่ยผ่านวาระหนึ่งก็คือรับหลักการเพื่อไปสู่การพิจารณารายมาตราในวาระสอง
อืม ครับ ครับ
ดิฉันเชื่อว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะผ่านวาระหนึ่งเพราะว่าโดยหลักการเห็นตรงกันว่าจะนิรโทษกรรมส่วนนิรโทษกรรมคดีอะไรบนเงื่อนไขใดโดยกลไกไหนเนี่ยเขาจะไปเถียงกันในวาระสอง
อืม ครับ อืม
ซึ่งพูดกันตามความเป็นจริงดิฉันก็ไม่ได้มีความหวังมากนักหรอกว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองจะถูกรวมแต่ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ก้าวไกลจะถอยเรื่องนี้รวมถึงไม่ได้เป็นเหตุผลที่ร่างของประชาชนซึ่งกำลังลงรายชื่อกันอยู่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
จะถอนเพราะว่าอะไรคะ เหมือนกันเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้เลย
อืม
นี่ไม่ใช่การต่อรองแลกผักแลกปลาในตลาดนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ transactional แบบนั้น
ครับ
นี่คือการยืนยันหลักการคุณจะ นิรโทษกรรมเพื่ออะไร คุณอยากจะมีพรบนิรโทษกรรมเพื่ออะไร
อืม
ก้าวไกลบอกว่า เพื่อเอาประเทศออกจากความขัดแย้งที่ยาวนานเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมามันขัดแย้งเพราะว่าคนเห็นต่างกันใช่ไหม
ครับ
และเพราะว่าคนเห็นต่างถูกเอาเข้าคุกใช่ไหม
อืม
มันก็เลยทะเลาะกันไม่รู้จบสร้างความคับแค้นเกลียดชังไม่รู้จบกลายเป็นไฟที่มันเติมเชื้ออยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ยิ่งแตกแยกขัดแย้งกัน
ฮะ
แล้วคุณจะยอมรับได้หรือยังว่าต่อให้คุณเอาคนเข้าคุกเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่จบ
อืม
ไอ้ความคิดที่แตกต่างนี้มันก็ยังอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือยังที่คุณจะหันหน้ามาคุยกันดีๆ
ครับ อืม
โดยเริ่มต้นคุยกันดีๆด้วยการเอาคนที่คิดต่างออกจากคุกคดีใดๆที่เป็นคดีที่เกิดจากการ มีแรงจูงใจทางการเมืองจากความขัดแย้งทางการเมืองคุณทำลายศัตรูทางการเมืองผ่านการทำนิติสงครามก็เอาคนเข้าคุกเสียหายประวัติประวัติเขาเสียเต็มไปหมดเนี่ย พอได้หรือยัง
อืม
ยกสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เคยทำผิดพลาดกันมาเนี่ยออกไป
ฮะ
และเป็นจุดเริ่มต้นของการนำมาสู่ความสมานฉันท์
อืม
ในประเทศที่เป็นสมานฉันท์จริงๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ซุกขยะไว้ใต้พรมแล้วก็จับมือกันถ่ายรูปแล้วบอกว่าสมานฉันท์ move on อันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำนิรโทษกรรมด้วยเหตุผลนี้
อืม
คุณอ๊อฟลองคิดดูดีว่ามันจะไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองได้อย่างไรในเมื่อทุกคนก็ทราบกันดีว่าคดีที่นำมาซึ่งการติดคุกติดตารางคนเห็นต่างมากที่สุดคือคดีอะไร
อืม
ก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสองถูกไหมคะ
ครับ
คดีหนึ่งหนึ่งสองถึงเวลาคุณบอกคุณจะนิรโทษแต่ไม่เอาคดีหนึ่งหนึ่งสองนะ ตกลงแล้วนิรโทษไปทำไมอะ
อืม
ตกลงนิรโทษเพื่อที่จะช่วยคนบางคนออกมาเท่านั้นเองหรือ
ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะและดิฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าสุดท้ายมันจะแพ้ให้มันไปแพ้ในวาระสองวาระสามตอนที่เขาถกกันในรายละเอียดให้มันรู้ไปว่าก็เรามีเสียงเท่านี้เราสู้ไม่ได้
อืม อาๆ อืมๆแต่เราพยายามแล้วอืม
แต่ไม่ใช่เหตุ ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะถอยในทางหลักการ
อืม ครับ
มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะกลไกประชาธิปไตยกลไกระบบรัฐสภา
อืม ครับครับทีนี้พอเราดูเรื่องเอ่อนิรโทษกรรมเนี่ยจนมาถึงทิศทางทางการเมืองในขณะนี้เนี่ย ผมคุยกับนักวิชาการหลายท่านเนี่ยก็บอกว่า มันอาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะที่ก้าวไกลอาจจะไม่ถูกยุบคุณพิธาไม่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเห็นจากการที่ ไอ ที วี ก็รอดนะเพราะว่าตอนนี้ระบบนิเวศทางการเมืองเนี่ยมันกำลังดีเลยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาสามร้อยกว่ามีฝ่ายค้านร้อยกว่าถ่วงดุลกันเนี่ยโอ้มันโอเค happy ไม่ต้องไปยุบเขาหรอกอ่าอยู่แบบนี้ดีแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกตั้งใหม่เนี่ย นั่นหมายความว่า สิ่งที่ตอนนี้ก้าวไกลโดนกดโดนกดหรือให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนโดนกระทำเนี่ยในมุมคุณช่อมีมีโอกาสไหมฮะที่มันจะเกิดความรุนแรงขึ้นทางการเมืองการลงถนนม็อบจุดติดกลับมาอีกครั้งหนึ่งในระยะอันสั้นหรืออันยาว
เอาก้อนแรกก่อนก้อนที่ว่ามันมีหลายคนมองว่าน่าจะไม่ยุบหรอกเพราะว่าทุกอย่างมันกำลังไปได้ดีรัฐบาลเองก็มีเสถียรภาพไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นต่อมพูดง่ายๆ
ครับ อืม ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ฮะ
อันนั้นเป็นการคิดแบบฉลาดและมีเหตุผล
อืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในการเมืองไทยมักจะไม่ฉลาดและไม่มีเหตุผล
อ้าวครับ
ถูกไหมคะ
อา
คุณจะบอกว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่นี้ฉลาดและมีเหตุผลเหรอ
อืม
ไม่ใช่ถูกไหมคะถ้าคิดกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยก็ไม่เกิดตั้งแต่รัฐประหารแล้วค่ะ
อืม
ถูกไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันล้วนแล้วแต่ไม่มีเหตุผลไม่สมแก่
ครับ
ฐานานุรูปไม่ควรจะเกิด
อืม
ไม่ฉลาดใช่ไหมคะแต่มันก็เกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การยุบพรรคจึงอาจจะเกิด เพราะว่าการตัดสินใจนั้นมันมักจะไม่ฉลาดและไม่มีเหตุผลนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าก้าวไกลและผู้สนับสนุนก้าวไกลเองก็ ยอมรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่ยุบก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ยุบมันก็ไม่มีอะไรเดินหน้าทำงานต่อ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ยุบแต่นำไปสู่การตัดสิทธิ์
อืม
สสรายคนเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะคะ
อาๆ
ไม่ยุบพรรคแต่ว่าตัดสิทธิ์เล่นเป็นรายบุคคลโดยคาดหวังว่าเด็ดรายหัวเนี่ยเพราะว่ายุบมันก็ตั้งใหม่ไงยุบเดี๋ยวมันก็ตั้งใหม่เดี๋ยว
อืม อาๆๆงั้นก็ไม่ต้องยุบหรอก
ไม่ต้องยุบหรอกให้คนโกรธเปล่าๆยุบไปมันก็ไปตั้งใหม่ทันทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะไปไม่ตั้งใหม่ทันทีได้ไงใช่ไหมคะแต่ว่าการตัดสิทธิ์รายคนเนี่ย
อา อา ครับ ครับ อืม
มองในมุมของ conservative เนี่ยมุมมุมของผู้มีอำนาจเนี่ยเขาก็จะคิดในเลนส์ของ conservative ว่า
ครับ
เด็ดหัวปุ๊บเนี่ยมันจะตาย
อืม
ดิฉันก็คิดว่าก็ แน่นอนน่าเสียดาย
อืม
น่าเสียดายถ้าจะมีผู้ที่มีความสามารถ
ครับ
มีความรู้แล้วก็อุทิศตนให้กับการรับใช้ประชาชนต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดทำงานดิฉันเองก็ไม่ได้หยุดทำงานใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็จะมีคนอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถเผลอๆจะมากกว่าเข้าไปทำงานแทน
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันจะตัดสิทธิ์หรือจะยุบพรรคดิฉันคิดว่า อย่างที่บอกไม่ใช่เปรี้ยวซ่ากากันท้าทายอะไร แต่มันไม่มีทางเลือกอื่น
อืม
พรรคต้องไปต่ออยู่แล้วอยู่ดีๆพรรคจะยุบเลิกกิจการไปทำงานทำมาหากินอื่นแบบกับกรีดยางอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะแต่ว่าสสก็เช่นเดียวกันนะคะต่อให้คนนี้ไม่ได้อยู่ต่อแล้วมันก็จะมีคนใหม่ที่มาทำหน้าที่ต่ออยู่ดีมันไม่สามารถทอดทิ้งกันไปกลางทางได้นะคะทีนี้มาถึงก้อนที่สองว่า
ครับ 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 อืม
แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงระดับ
อืม
mass protest เป็นระดับแบบชุมนุมใหญ่แบบว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนหลังเลือกตั้งเอ่อหลังยุบพรรคอนาคตใหม่หรือเปล่า
ครับ อา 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 ใช่ ตอนนั้นที่ อ่า ถ้าเอาแบบบูม ๆ ก็ห้าแยกลาดพร้าว อะไรอย่างงั้นนะครับ
ใช่
อืม
ดิฉันต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกระแสมันไม่ใช่แค่เรื่องของยุบพรรค
ครับ
นะคะ ดิฉันปฏิเสธเด็ดขาดว่าการชุมนุมประท้วงในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังยุบพรรคอนาคตใหม่ก็จริงแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะความโกรธแค้นของการถูกยุบพรรคอนาคตใหม่
อืม ครับ
ดิฉันคิดว่ามันมีปัจจัยและแน่นอนสุดท้ายมันก็นำมาสู่การเรียกร้องเรื่องปฏิรูปสถาบันใช่ไหมคะคือความโกรธของประชาชนมันใหญ่กว่าเรื่องพรรคอนาคตใหม่มาก
อืม
มันเป็นความโกรธที่ถ้าสรุปประโยคเดียวนะความโกรธที่อนาคตของเขาถูกขโมย
อืม
มันไม่เกี่ยวอะไรกับอนาคตใหม่แน่นอนอนาคตใหม่เป็นหนึ่งในอนาคตที่พวกเขาอยากเห็น
ครับ อืม
เป็นหนึ่งในอนาคตที่ถูกขโมยไป
ครับ
แต่มันไม่ใช่แค่อนาคตใหม่ค่ะดิฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ เยาวชนคนหนุ่มสาวหรือแม้แต่คนไม่หนุ่มสาวอะแต่เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอันนี้มันจะขโมยอนาคตกันไปถึงไหนวะมันเกินไปแล้วนะ แล้วมันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วออกมา
ครับ
แต่ความรู้สึกแบบนี้เนี่ย แปลกนะดิฉันคิดว่าครั้งเนี้ยจะไม่เกิด
มันจะไม่มีความรู้สึกที่ไปถึงจุดนั้น
ไม่ไป
อืม
ดิฉันอาจจะผิดก็ได้นะนี่มันการคาดเดาล้วนๆ
ครับ ๆๆอาๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคือเรื่องของอนาคต
ครับ
ดิฉันกลับคิดว่า ในวันนั้นคนโกรธมากเพราะคิดว่าการยุบพรรคเนี่ยมันจะทำให้ ความฝันของเขา เอออนาคตของเขามันถูกขโมยไปจริงๆจะไม่มีพรรคแบบนี้อีกต่อไปแล้ว
ครับ อา ๆ
แต่ว่ามันมีไง
อา มันก็มีก้าวไกลขึ้นมา
ใช่มันมีก้าวไกลขึ้นมาแน่นอนก้าวไกลมันก็มีขึ้นตั้งแต่วันที่ยุบพรรคนั่นแหละแต่วันนั้นคนไม่เชื่อไง
ครับ อืมอ๋อว่าวันที่ไม่มีธนาธรปิยบุตร
คนไม่เชื่อว่ามันจะไปต่อได้ใช่ไหม ใช่ใช่
พรรณิการ์ อะ
อ่ามัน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 ห่อเหี่ยวมันแล้วนำไปสู่ความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วโว้ยเออคือ
คนก็รู้สึกเฮ้ย อาๆ ๆ ๆ อืม ๆ
คำ อนาคตของเขามันถูกขโมยไปหมดสิ้นเขารู้สึกโกรธแล้วก็อยากจะลงถนน
ครับ
แต่ว่ารอบเนี้ย มันเป็น good problem ปัญหาที่ดีก็คือ
อืม
คนไม่รู้สึก ว่าความฝันหรืออนาคตของเขาถูกขโมย มันแค่รู้สึกถูก disrupt นิดหน่อยเสียเวลา
อ๋อ
เออแต่ความเสียเวลาเนี่ยมันไม่โกรธพอ
ครับ
แล้วคนเฝ้ารอว่า เลือกตั้งหน้านะกูจะกาให้มึงดู
อื
feel นี้
ม มันจะเป็นฟีลอย่างงี้มากกว่า
feel นี้ มันจะเป็น feel นี้
อาๆ
ไม่เป็นไรมึงยุบมึงยุบไปเลย
เออ
เดี๋ยวเลือกตั้งหน้ากูจะกาให้หมดบ้านหรือไปหาเสียงกับเพื่อนไปมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ซึ่งดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องดี
ครับ อืม
ไม่ได้ดูถูกการชุมนุมประท้วงนะดิฉันเป็นหนึ่งในคนที่ไปชุมนุมประท้วงบ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังที่สำคัญเข้มแข็งของประชาธิปไตย
ครับ
จำเป็นประเทศประชาธิปไตยจำเป็นต้องมีการประท้วง
อืม
แต่ การที่ประชาชนรู้สึกว่า ยุบพรรครอบนี้ไม่ประท้วงอะยุบพรรครอบเนี้ย เตรียมไปสมัครพรรคใหม่แล้วก็รอเลือกรอบหน้า เพราะอะไรรู้ไหมที่มันจะเป็นเรื่องดี
ครับ
หนึ่งเพราะว่าคนเชื่อมั่นว่าจะยุบอีกกี่พรรคเนี่ยก็จะมีอนาคตของพวกเขารออยู่เสมอ
อืม อืม ครับ
การยุบพรรคไม่ได้ขโมยอนาคตของพวกเขาไปมันจะมีพรรคแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเสมอ
อืม
นะคะแล้วก็ที่ดีมากกว่านั้นอีกก็คือประชาชนเชื่อว่าการเลือกตั้งอ่ะเป็นทางออก
อ
ประชาชนเชื่อืว่าการเลือกตั้งจะนำมาซึ่งอนาคตที่ดีกว่าของพวกเขาได้
ม ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมดหวังในในการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องใหญ่นะประชาธิปไตยจะเติบโตได้ไงถ้าคุณหมดหวังในการเลือกตั้งถ้าคุณหมดหวังในพรรคการเมืองใช่ไหมคะดิฉันคิดว่าวันนี้ถ้ายุบพรรคขึ้นมาแล้วประชาชนไม่ลงถนนนะเป็นเรื่องที่ดี
อืม ครับ อืม
ถ้าลงก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เพราะยังไงทุกคนก็จะไปแก้แค้นกันต่อในการเลือกตั้งอยู่ดีนะคะ
ครับ อืม ๆ
แก้แค้นได้หลายรูปแบบนะคะ
ครับ
ก็หลากหลายกันไปไม่เป็นไรนะคะ diversify นะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเลยดิฉันจะไม่เสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวดิฉันจะดีใจว่าประชาชนเชื่อแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคนี้จะอยู่ต่อไปและจะเป็นความหวังความฝันของพวกเขาได้และไม่ว่าจะเลือกตั้งกี่ครั้งพวกเขาก็จะประคับประคองพรรคเนี้ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ต่อไปด้วยปลายปากกาของพวกเขา
อืม ช่วงหลังมาเนี่ยครับ มัน เอ่อ นอกเหนือจากสิ่งที่คุณช่อบอกมาว่า อ่า มันมีนิติสงคราม มีอะไรที่ตั้งแต่อนาคตใหม่โดนมาจนมาถึงก้าวไกลโดนมาเนี่ย ช่วงหลังมาเนี่ยมันจะมี เอ่อ เพจ หรือว่าคนที่ไม่ชอบก้าวไกลเนี่ย เหมือนจะแสดงออก แล้วก็แสดงตัว แล้วก็ช่วยขุดคุ้ย
ค่ะ
เอ่อ ในสิ่งที่เป็นปัญหาหรือเป็นจุดอ่อน รายบุคคลก็ดีหรือรายพรรคก็ดีเนี่ยมากยิ่งขึ้น คุณช่อมีความเห็นตรงนี้ไหมฮะ
ข้อสังเกตแรกของดิฉันนะ
อืม
ในฐานะที่ดิฉันก็รับมือกับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่
ครับ
มันแปลกอะไรรู้ไหมเป็น good problem อีกแล้วหรือว่าดิฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดีสมัยก่อนเนี่ยโดนกันอยู่แค่สามคน
ครับ
ธนาธรปิยบุตรพรรณิการ์วนๆกันไป
อา ๆ
เรื่องก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะเออล้มเจ้าอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ อา เรื่องส่วนตัวบ้าง
เรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้างข้างทูมอะไรบ้างเออเออหน้าฉันไม่สวยก็ไม่รู้ว่าหนักหัวใครเหมือนกันนะคะฉันก็งงมาก
อา อืม ครับ
คอสั้นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าโดนกันอยู่สามคนจริงๆมันไม่กระเซ็นกระสายไปทางอื่นเลยนะคะปัจจุบันนี้โดนทุกคน
เออ อืม ค่อย ๆ ไล่กันไปเรื่อย ๆนะ
ปัจจุบันนี้โดนทุกคน
อา
มันหมายถึงอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
พรรคนี้มันเป็นสถาบันแล้วจริงๆนะ
อืม
คือคือสสของคุณเนี่ยผู้แทนราษฎรของคุณเนี่ยมันมันมีความสำคัญพอที่ขบวนการพวกนี้ต้องไปทำร้ายอ่ะอ่าดิฉันคิดว่าในทางหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เห็นว่าเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าจะทำลายพรรคเนี้ยมันต้องทำลายอะไร
อืม ครับ
คือมันไม่ใช่ทำลายแกนนำแล้วนะ
อือ ๆ ๆ
มันคือการที่เขาไปทำลายสสรายบุคคลเนี่ยด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายไปขุดคุยต่างๆมากมายเนี่ย
ครับ
มันคือการอย่างน้อยเขาเขาทำการบ้านนะแล้วเขาคิดถูกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
จะทำลายก้าวไกลต้องทำลายความเชื่อมั่นศรัทธาที่ประชาชนมีต่อก้าวไกล
ครับ
ก็ทำให้เห็นว่าพรรคนี้มันไม่ต่างจากพรรคอื่นสสมันก็เฮงซวยเหมือนพรรคอื่นนั่นแหละ
อืมๆ อา มันก็มีเรื่องมีอะไรมาอืม
มันก็มีเรื่องถูกไหมมันก็
ๆ
อะไรนู่นไอ้นี่ทีนี้มันหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ไง
ครับ อืม
เพราะว่ามันไม่มี
ครับ
พอหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้มันเลยไปเรื่องแปลกๆอะไรประเภทแบบหนีทหาร
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆมากมายนะคะโอเคเรื่อง sexual harassment นี่ก็เกิดจริงไล่ออกไปแล้วจริงใช่ไหมคะ
อืม ๆอือ ๆ
ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ดีอีกเหมือนกันนะคะการที่ผู้แทนราษฎรของก้าวไกลถูกขุดคุ้ยรายคนเนี่ยในทางหนึ่งเป็นวิธีการที่ดีที่สสจะครองตนอย่างเหมาะสม คุณต้องยอมรับสสเป็นมนุษย์
อา ครับ
มนุษย์จะทำผิดพลาดได้
อืม
จะสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบไปกินเหล้าเมาแล้วมีเรื่องคนอื่นนะคะและต่างๆอีกมากมายไป
อืม ครับ
sexual harass คนอื่นเป็นไปได้หมดเพราะว่าเป็นมนุษย์
อืม ครับ
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้สสต้องตระหนักทุกยี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะ
อืม อืมๆ
คุณจะบอกว่ามนุษย์เราก็เกิดความผิดพลาดได้สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
แต่ สสมัน
ไม่ได้
มากกว่านั้น
<laughs> ไม่ได้
เออ
เพราะว่าคุณคือผู้แทนราษฎรนะแล้วคุณมีกระบวนการจับจ้องตรวจสอบอย่างชัดเจน
อ๋อ ครับ
ก็ต้องขอบคุณเพจเหล่านี้นะคะตัดตัดคลิปที่ฉันด้วยนะคะเพจนั้นน่ะต้องขอบคุณเพจเหล่านี้นะคะที่ช่วยตรวจสอบ
อืม ครับ
สสรายบุคคลเพราะว่าทำให้การควบคุมดูแลให้สสครองตนอย่างเหมาะสมตามความคาดหวังของประชาชนเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ด้วยดีและรัดกุม
ครับ
ลำพังพรรคเนี่ยพรรคจะมานั่งตีสสเป็นเด็กครูตีนักเรียนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็ต้องใช้กลไกตรวจสอบโดยประชาชน
ครับ
ซึ่งดิฉันคิดว่าแบบนี้ดีจะทำให้พรรคเติบโตอย่างเข้มแข็งแล้วสสก็จะได้รู้ว่าการเป็นผู้แทนราษฎรนี่คือราคาที่คุณต้องจ่าย
ครับ บางคน
คุณต้องระมัดระวังตัวและครองตนให้เหมาะสมที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
อา ครับ เอ่อ แต่ อ่า จริง ๆ ถ้าพอย้อนกลับไปตั้งแต่ที่มันมีเรื่อง sexual harassment อะไรเอย จนมาถึงการขุด ถูกขุดคุ้ยเนี่ย เอ่อ จริง ๆ ทางก้าวไกลเองก็เหมือนกับถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่า การคัดคน การคัดกรองคนที่จะมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ย มีปัญหาไหม เอ่อ จริง ๆ ผมก็ได้คุยกับคนในก้าวไกลไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ ก็จะมีเหตุผลต่างๆนานาว่า โอ้ มันก็กรองยากนะ เราก็ไม่รู้หรอก ร้อยพ่อพันแม่อะไรเงี้ย คุณช่อมองไงกับเรื่องการคัดคนเข้ามาเป็นผู้สมัครของพรรคก้าวไกลครับ
ทำพรรคการเมืองเนี่ยนะคะอันนี้พูดได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่อนาคตใหม่เจอมาโดยตลอดเลย
ครับ
มันมีทางสองแพร่งอยู่
อืม
เอาว่าทำพรรคการเมืองแบบเราแล้วกันแบบอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
แบบเราเนี่ยมันมีทางสองแพร่งอยู่คุณจะได้รับชัยชนะทางการเมืองเนี่ยคุณต้องขยายตัวถูกไหมเพราะว่าคุณจะชนะได้ผ่านการเลือกตั้ง
ครับ
จะชนะเลือกตั้งคุณก็ต้องมีผู้สนับสนุนเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำพรรคแบบขยาย
อืม ฮะ
ขยายคุณต้องเปิดเอาคนมาเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยิ่งคุณต้องการสร้างพรรคมวลชนก็คือเป็นพรรคที่เป็นของประชาชนมีการมีส่วนร่วมมีอะไรคุณยิ่งต้องเปิดใช่ไหม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันทางแพร่งที่สอง คุณเปิดเนี่ยหมายความว่าคุณจะเอาเฉพาะคนที่เห็นด้วยกับคุณเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุดมการณ์เต็มร้อยเต็มร้อยได้ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะไหม
อืม
มันไม่เยอะนะ
ครับ
มันไม่เยอะ แต่คล้ายๆมี ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่แต่เห็นแนวโน้มว่าจะคล้ายได้ในอนาคตมีเยอะใช่ไหม
อืมๆ
อ่ามันก็จะมีเยอะขึ้นตามลำดับมันก็เป็นแผ่ออกไปอะตามรัศมีวงรอบใช่ไหม
ครับๆครับ
ยิ่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้ไข่แดงเนี่ยก็เข้มข้นมากเลย
อืม อาๆๆๆครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งกระจายกระจายออกไปเนี่ยมันก็เริ่มจาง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 อ่าเปอร์เซ็นต์ลดลงแต่มีแนวโน้มใกล้เคียงกันอยู่นะมีแนวโน้มใกล้เคียงกันอยู่มันถึงมารวมกันได้เนาะเพราะไม่ได้จ่ายเงินจ่ายทองแล้วก็มารวมเองใช่ไหมคะ
เปอร์เซ็นต์ลดลงอา ครับ ครับ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มาจนถึงพรรคก้าวไกลดิฉันคิดว่ามันก็ยังเหมือนเดิม
อืม
พรรคยังอยู่บนทางสองแพร่งถ้าจะเอาเฉพาะคนที่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ได้นะคุณก็เป็นพรรคห้าคนสิบคนอะ คือเพราะว่าคุณมันแบบมันเป็นพรรคที่หดตัวมันไม่ได้เป็นพรรคที่ขยายตัวแต่ถ้าคุณต้องการเป็นพรรคขยายตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณต้องการอำนาจรัฐใช่ไหมคุณต้องการชนะเลือกตั้งเพราะคุณต้องการสร้างประเทศที่คุณอยากเห็นคุณเป็นพรรคห้าคนสิบคนเปลี่ยนแปลงได้กี่โมงอ่ะก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณจำเป็นอยู่เองที่คุณต้องขยายคุณก็ต้อง
อืมอือๆๆๆ ครับๆ ครับ อืม
balance ว่าคุณขยายยังไงให้พยายามจะเอาคนที่ใกล้เคียงกันน่ะเข้ามาได้แล้วเปลี่ยนเขาค่อยๆใช้วัฒนธรรมองค์กรน่ะ กล่อมเกลากันไปใช่ไหมเอาคล้ายๆเข้ามาก่อนแล้วก็กล่อมเกลากันไปเดี๋ยวมันเหมือนเองในอนาคต
อืมๆๆ เดี๋ยวมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เองอา
อ่าก็เหมือนสสอนาคตใหม่อะวันที่เข้ามาก็ไม่ค่อยคล้ายนะ
ครับ
อยู่กันไปสี่ปีคล้ายเองวัฒนธรรมองค์กรมันกล่อมเกลา
<chuckles> หล่อหลอม
ส่วนคนที่ไม่คล้ายก็ออกไปเป็นงูเห่าไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะก็ออกไปแต่ว่าที่อยู่รวมกันมาเหลือรอดกันมาห้าสิบกว่าคนเนี่ยจากวัน
อา ครับ อืมๆ
ก็คือเห็นไหมมันก็พิสูจน์แล้วว่าใช่อันนี้เป็นเนื้อแท้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะขยายตัวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่า
อืม
เวลาคัดกรองคนเนี่ยพรรคก็อยู่บนทางเลือกแบบนี้แหละ
ครับ
เอาคนคล้ายๆเอาคนคล้ายๆมีแนวโน้มนะ
อืมๆ
ส่วนจะบอกว่าคัดคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนยังเชื่อระบบคัดกรองคนดีก็ ดิฉันสัมภาษณ์คุณออฟเนี่ยดิฉันถามคุณออฟว่าคุณออฟคะดิฉันจะรับคุณเข้าทำงานคุณไม่มีพฤติกรรม
ครับ อืม
sexual harassment ใช่ไหมคะคุณออฟตอบว่า
ไม่มี
เออ
ใครจะยอมบอก
ถูก
ใช่ไหมครับอา
<laughs> หรือว่ามีการตรวจสอบพฤติกรรมอะไรต่างๆในอดีตที่ดิฉันโทรไปเช็คที่ทำงานเก่าคุณออฟที่ทำงานเก่าคุณออฟก็ไม่มีค่ะคุณออฟไม่มีพฤติกรรม
อืม อืม
sexual harass ซึ่งมันก็อาจจะไม่มีจริงๆก็ได้หรืออาจจะมีแต่ช่วยกันปกปิดคุณไปติดสินบนเขาไว้ก็เป็นไปได้ถูกไหม
ครับ อาๆๆ <chuckles> ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณออฟมีพฤติกรรม sexual harass นะทุกคน
<laughs> อันนี้สมมุตินะอันนี้สมมุติ <chuckles> ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะ
<chuckles>
มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณไปถามว่าในวันที่ยุบพรรคเนี่ย
อา
สมมุติพรรคโดนยุบเนี่ยคุณจะไปต่อกับพรรคไหมทุกคนก็ตอบว่า
ไปไปกันหมดอะครับ
ถูกไหม
ครับ
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบการคัดกรองที่ดีเนี่ยแน่นอนไอ้เช็คประวัติหรือมันเช็คอยู่แล้วเนาะ
อืม
ส่วนที่มีคดีอาชญากรรมต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเช็คไม่เจอใช่ไหมคะซึ่งไม่ใช่ความผิดของเราอ่ะเป็นความผิดของระบบศาลที่คดีที่มันเก่าเกิน
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ยมันเช็คไม่เจอแล้วใช่ไหมคะที่เหลือมันก็เป็นการตรวจสอบเท่าที่เราจะทำได้
อาๆอืม
ดิฉันเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวนะที่มีสอบสัมภาษณ์และสอบข้อเขียน
อืม
ซึ่งเป็นมาตั้งแต่อนาคตใหม่ผู้ออกข้อสอบได้แก่อาจารย์ปิยบุตรนะคะ
อื
สอบสัมภาษณ์สอบข้อเขียนแล้วดิฉันทราบว่าก้าวไกลเนี่ยพัฒนาระบบอีกระบบหนึ่งเข้มขึ้นมากว่าอนาคตใหม่
ม ครับ ครับ
อนาคตใหม่นี้สัมภาษณ์ข้อเขียนก้าวไกลมีทดลองงานด้วย
เหมือนต้องผ่านโปรก่อนอะไรเงี้ย
ข้อเขียนผ่านสัมภาษณ์ผ่านไปทดลองงานก่อนหนึ่งปี
โอ
ทำงานกับ้ทีมจังหวัด ถ้าทีมจังหวัดประเมินให้ผ่านคุณถึงได้เป็นผู้สมัคร
อ๋อ
และนี่เป็นเหตุผลที่ซึ่งทำได้เพราะอะไรเพราะว่ามีเวลาสมัยอนาคตใหม่ไม่มีเวลา
ครับ อาๆๆๆๆ
เรามีเวลาสามเดือนในการ fill in คนให้เต็ม
อืม
เต็มทุกเขตเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งมันแค่หาคนให้พอมันแทบจะไม่พอคุณไปคัดก็ลำบากใช่ไหมคะแต่ว่าก้าวไกลเนี่ยมีเวลาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนดิฉันก็ชมทุกครั้งว่าดิฉันพูดได้อย่างเต็มปากกล้าพูดเลยว่าสสก้าวไกลในรุ่นนี้เนี่ยคุณภาพดีกว่าสมัยอนาคตใหม่จริงๆไม่ได้บอกว่าอนาคตใหม่คุณภาพไม่ดีนะแต่แน่นอนคุณก็เห็นอยู่ว่ามันมีคนที่หลุดหลุด
ครับๆ อืม อืม
คิว ซีหลุด
อือๆๆๆๆครับๆอืมๆ
คิว ซีอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าสสก้าวไกลเนี่ยดิฉันเชื่อว่าจะหลุด คิว ซี น้อยมาก
อืม
เพราะว่ามันมีระบบที่เข้มข้นใช่
คัดมาแล้ว อ่ะพอดีเวลาเราล้นมาแล้วด้วยนะฮะคุยกันเพลินมากนะฮะขอติ่งนิดนึงแล้วกันช่วงท้ายนะครับพูดถึงนโยบายเด่นๆของทางรัฐบาลนิดนึง
ค่ะ
นะครับเอ่อซอฟต์พาวเวอร์ฮะโอ้เป็นประเด็นอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมี
เห็นบอกว่ามีเพจเหรอมีเพจทักก้า
ตั้งเพจทักก้ามาแล้วนะครับก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่ว่าคุณช่อเองก็เคยแสดงความเห็นเรื่องนี้ไว้เหมือนกันณวันนี้มองซอฟต์พาวเวอร์ยังไงฮะ
คุณออฟในวันที่ดิฉันพูดเรื่องทักก้าเนี่ยเอ๊ะห้องเนี้ยนะคะดิฉันก็ถามว่าพรบทักก้าเสร็จกี่โมง
อืม
วันนี้ดิฉันเริ่มได้ความชัดเจนละ
ครับ
นะผ่านไปประมาณน่าจะสักสองเดือนนะหลังจากที่ดิฉันพูดไปเนี่ยดิฉันได้ความชัดเจนแล้วว่า เอ่อไม่รู้เสร็จกี่โมงเป็นความชัดเจนว่า อาพูดแบบ จริงจัง คุณแพทองธารบอกว่าพรบจะเสร็จเนี่ยในความหมายว่า ร่างเสร็จเนี่ยกลางปีก็คือพฤษภา
ครับ อืม
วันนี้ได้ความชัดเจนแล้ววันนั้นดิฉันบอกว่าที่คุณแพทองธารบอกว่าเสร็จเนี่ยหมายถึงตัวพรบผ่านหรือพรบแค่เสร็จไม่เหมือนกัน
อืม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 
พรบเสร็จหมายถึงว่าร่างเสร็จต้องเข้าสภาอ่ามันยังไม่ได้เข้ากระบวนการทีนี้วันนี้ชัดเจนแล้วคือ
มันอาจจะยังไม่ผ่านเออ ครับ อา
ร่างเสร็จ
แต่ยังไม่ได้เข้า
เรา เออแต่ยังไม่ได้เข้าเราก็เชื่อไปก่อนว่าร่างมันจะเสร็จ
อา อา
อ่ะเชื่อว่าร่างจะเสร็จเดือนพฤษภาตามที่คุณแพทองธารบอก
ครับ
แล้วมันจะใช้เวลาอีกประมาณหกเดือน
อืม
ในการผ่านกระบวนการทั้งหมดของสภากว่าจะประกาศใช้
อืม ครับ
หมายความว่าพรบทักก้าเนี่ยจะประกาศใช้สิ้นปีนี้หรือต้นปีหกแปดนะคะ ซึ่งสิ้นปีนี้หรือต้นปีหกแปดเนี่ยจะได้เป็นหน่วยรับงบประมาณที่มีการวางแผนจัดสรรงบประมาณจริงคือปีหกเก้านะคะคือปีหกเก้าเพราะว่างบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยพิจารณากันอยู่แล้วหกแปดก็จะพิจารณาในอีกไม่กี่เดือนถัดไปซึ่งทักก้ายังไม่ตั้งแน่นอนไม่เสร็จ
อืม ครับ ครับ อืม อาไม่น่าทัน
ไม่เสร็จไม่ใช่ไม่น่ามันไม่เสร็จแน่นอนมันไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่าพรบเอ่อพรบงบหกแปดก็จะพิจารณากันกลางปีนี้ละ
ไม่เสร็จแน่ๆอืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เสร็จแน่นอนนะคะ
อืม
เราจะได้เห็นทักก้าเป็นหน่วยรับงบประมาณที่มีงบเข้าไปจริงในปีงบประมาณหกเก้า
อืม
หมายความว่าใช้งบปี เจ็ดสิบ ปีงบประมาณหกเก้าเนี่ยมันคือไม่ได้ใช้งบปีหกเก้านะคะ
ใช่ครับ อืมต้องปีต่อไปเพราะมันพิจารณาของปีหน้าอืม
อ่าเพราะปี ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นทักก้าเป็นหน่วยงานที่เป็น one stop service ตามนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยจริงๆเนี่ยปลายปีหกเก้าถึงต้นปีเจ็ดสิบเอ่อ
อ่า
ได้เห็นแบบ full scale จริงๆน่าจะปีเจ็ดสิบเลย
ก็คือปีสุดท้ายอ่ะถ้าอยู่อยู่ครบสี่ปีก็คือปีสุดท้ายของรัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืมอืม
มันช้าไปไหมฮะ
อย่าลืมนะคะว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยเลือกตั้งไม่ใช่ธันวาคมนะคะ
อืม
เลือกตั้งต้นปี
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เมื่อวานเปิดเพจแล้วนะฮะ
ขอดีใจด้วยค่ะที่เปิดเพจแต่ว่าพรบเสร็จกี่โมง
อ๋อนี่นี่
เออดีใจด้วยค่ะที่เปิดเพจ
<laughs> เออ
เปิดมาทำไมหมายถึงว่า
เออ อะไรอ่ะอย่างนี้แล้วแล้วอย่างประเด็นประเด็นที่อ่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตนะฮะกรณีที่ทางเอ่อ ประธานอนุจริงๆไม่ใช่แค่ประธานนะฮะทั้งอนุเลยนะฮะที่เกี่ยวกับแฟชั่นที่ลาออกกันยกชุดนะฮะก็มีข่าวตามมาว่าเออจริงๆแล้วมันปมประเด็นเนี่ยมาจากเรื่องการไปทำ
ค่ะ
Guinness World Record อะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ
อืม
ตรงเนี้ย รัฐบาลพยายามจะปฏิเสธตลอดว่า ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรก็เขาไม่มีเวลามาทำก็ลาออกได้ก็เดี๋ยวตั้งคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณช่อมองว่ามันมีปัญหาภายในไหมฮะหรือว่าก็เป็นไปตามที่รัฐบาลบอก
คือดิฉันไม่รู้เนาะดิฉันไม่มีวงในใดๆทั้งสิ้นเอาเป็นว่าดิฉันก็เห็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะคะโพสต์เนี้ยดิฉันก็เห็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นตามที่ข่าวเสนอไป
ครับ อืม ครับ
ให้ดิฉันเดานะ ให้ดิฉันเดานะมันก็เป็นปัญหาแบบที่ดิฉันกังวลนั่นก็คือ คณะอนุกรรมการเนี่ยนี่ดิฉันได้พูดตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะที่มีประเด็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันขึ้นมาว่า
ครับ
คณะอนุกรรมการคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ ที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยเป็นหน่วยคิดแต่ไม่ใช่หน่วยทำ
อืม
คือคุณไม่ใช่หน่วยรับงบประมาณ
ครับ
ถามว่ามีอำนาจไหมมีอำนาจในการคิดและวางแผน
อืม
นะคะแต่การทำเนี่ยสุดท้ายแล้วในระบบราชการเนี่ยคนทำคือผู้ที่เป็นหน่วยรับงบประมาณนั่นก็คือกระทรวงทบวงกรมต่างๆวันนี้คณะอนุกรรมการคิดกรรมการคณะกรรมการที่มีคุณแพทองธารนั่งคุณนายกนั่งอนุมัติ
ครับ อืม
คนทำคือกระทรวงเพราะว่างบมันอยู่ที่กระทรวง
อืม ครับ
มันไม่ได้มีทักก้า นี่คือเหตุผลที่ว่า
อา
ทำไมดิฉันเร่งวันเร่งคืนว่าทักก้ามันต้องเสร็จเพราะตราบใดที่ทักก้าไม่ได้เป็นหน่วย
อาๆๆๆ
one stop service ที่ถืองบเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าคณะกรรมการนี้จะคิดอะไรออกมา
อืม
มันจะไปลงกระทรวง
อืม
แล้วสุดท้ายคนทำคือกระทรวง
ครับ
แล้วมันก็จะเกิดปัญหาว่า คนคิดไม่ได้ทำคนทำไม่ได้คิด
อา
กระทรวงก็บอกว่าฉันถืองบ
อาๆ
ฉันก็จะทำทททบอกว่าฉันถือทททเป็นหน่วยรับงบประมาณถูกไหมคะ
ครับ
อ่ะทททก็ทำ อนุกรรมการบอกทำไมไม่มาปรึกษาฉันทททก็คงจะคิดอยู่ในใจว่าทำไมฉันต้องปรึกษาล่ะนี่งบฉัน
อา อาๆๆ
ฉันก็มีแผนงานของฉัน
อืม
คือนึกออกไหมคะ
มันก็จะไปติดขัดกันตรงนี้แหละอาๆๆ
ซึ่งไม่มีใครผิดนะ มันไม่มีใครผิดเลย ททท.ก็ไม่ผิดที่คิดแบบนี้
ครับ
ถูกแล้วค่ะคุณเป็นหน่วยรับงบประมาณคุณต้องมีแผนการทำจัดจัดการงบประมาณของคุณนะคะทีนี้เขาก็พยายามแล้วแหละที่จะตอบสนองนโยบายเรือธงของรัฐบาล
อืม ครับ
เขาก็พยายามจะซอฟต์พาวเวอร์ไปกับรัฐบาลแต่ทีนี้เพราะว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซอฟต์พาวเวอร์นี้คืออะไรททท.ก็พยายามจะคิดอะไรที่มันเป็นอีเวนต์แบบททท.ถนัดอะ
อืม ครับ
แล้วก็คิดไปนะคะเขาก็คิดไปอ่ะจะได้ผลไม่ได้ผลอะไรก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันตอนที่จัดงานจริงมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเราไม่ต้องไปตัดสินเขาล่วงหน้าหรอก
อืมๆ ครับ
แต่ว่า อนุกรรมการผิดไหมที่จะโกรธ ที่จะไม่พอใจ ดิฉันคิดว่าเป็นดิฉันดิฉันก็โกรธ
อืม
ก็เราคิดมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็วางแผนไว้เต็มเลยอะถึงเวลาพอไปทำแล้วเราก็โดนด่าใช่ไหมว่าไม่เห็นจะได้เรื่องนู้นนี่นั่นเอาทำไมฉันโดนด่าก็ฉันคิดอีกแบบนึงแต่ว่าอีกหน่วยนึงไปทำฉันโดนด่าแล้วเอาแล้วที่ฉันคิดล่ะ
อืม ๆ อืม อืม ก็ไม่ได้ถูกเอามาทำอีกเออ
แล้วตกลงใครจะเอาไปทำ ถูกไหมคะมันก็เป็นปัญหาแบบนี้นะคะนั่นก็คือย้ำอีกครั้งนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมต้องมีทักก้านี่ดิฉันเป็นพรรคเพื่อไทยป่ะเนี่ยนี่นโยบายเพื่อไทยนะ <laughs> ดิฉันพูดทุกรายการเลยว่ามันต้องมีทักก้าเนี่ยดิฉันเห็นด้วยมากเลยกับนโยบายนี้ของพรรคเพื่อไทยดิฉันชอบมาก
อาๆ ๆ โอเค
มันต้องมีหน่วยงาน one stop service นะ
ครับ
คิดแล้วก็ทำจัดการทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคะคุณแพทองธารนั่งเป็นประธานเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็คิดขึ้นมาเลยมียุทธศาสตร์ขึ้นมาเลยแล้วก็มีงบประมาณในการทำ
อืม ๆ อืม
มันจะได้ผลไม่ได้ผลมันจะใช้งบศูนย์เปล่าอะไรเดี๋ยวก็ไปตรวจสอบกัน แต่มันต้องมีหน่วยนี้ขึ้นมาก่อนไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยไปอย่างน้อยอีกสองปีงบประมาณ
อืม ก็จนกว่าจะ
หกเจ็ด หกแปด หกเก้าอ่ะ
อืม ครับอืม
อ่า
ๆอ้าว
หกก็หวังว่าหกเก้าจะทันด้วยนะดิฉันนี่ดิฉันประเมินให้ว่าเร็วให้เร็วแล้วใช่
เร็วแล้วเหรอครับ อ้าว สุดท้ายของจริงครับ เวลาลดมาเยอะมากแล้ว Digital Wallet นิดหนึ่งครับ คิดว่า อา ตอนเนี้ยทางฝั่งของเพื่อไทยเองยอมรับกลาย ๆ แล้วล่ะว่าพฤษภาคมนี้ไม่ทันแน่นอน
อ้าวเหรอคะ
ครับ เลื่อน เลื่อนอีกแล้วครับ ต้องเลื่อนแล้ว
เอ้ยดิฉันตกข่าวอันนี้ข่าววันไหนเนี่ย
นี่แหละครับ วันสองวันนี้เลยครับ
เอาตกลงไม่ใช่พฤษภาแล้วนะ
เนี่ย แต่ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อแน่ ๆ
โอเค
นะครับ
ค่ะ
คิดว่า มันจะถึงทางตันไหมครับ เพราะตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันเลื่อนไปเรื่อย ๆ นะครับ จากกุมภา พฤษภา พฤษภา ตอนนี้เลื่อนไปแล้ว
คือดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจแน่นอนนะหน้าดิฉันไม่ได้ดูเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะคะ
อืม ครับ
เอาแบบ คนมองสถานการณ์การเมืองแล้วกันเนาะ
ครับ
ดิฉันคิดว่า Digital Wallet เนี่ย ปัญหามันก็คือเอาเงินมาจากไหน
อืม
ทีนี้พอพรบเงินกู้เนี่ยยังไม่รู้ว่า จะผ่านได้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ยังหาคนเซ็นไม่ได้เลยเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงมันมีโอกาสเหมือนกัน ถ้าพรบเงินกู้หาคนเซ็นไม่ได้แล้วก็ไม่สุดท้ายไม่เกิดขึ้น
ครับ
ก็ต้องไม่กู้
อืม
ทีนี้พอไม่กู้เนี่ย ดิฉันก็มีโอกาสในการเป็นผู้แทนราษฎรอยู่บ้างได้ทำงบประมาณอยู่บ้างนะคะ จากประสบการณ์ของดิฉันแล้วก็ดิฉันติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก้าวไกลเขาก็ทำงบเปิดเผยโปร่งใสเนาะเราก็ตามได้ง่ายเขาตัดงบประมาณปีปีนึงเนี่ยได้ประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงแปด หมื่นล้านทุกปีอยู่ที่ประมาณนี้ไม่เคยเกินไม่เคยไม่เคยถึงแสนล้าน
อืม ครับ
อยู่ที่ประมาณ หก เจ็ด แปด เอ่อ หมื่นล้านนะคะ
อืม
ถ้าจะใช้เงินส่วนนี้ทำ Digital Wallet เนี่ย ก็คงต้องทำเป็นรายปีไป
อืม แบ่งไป
สามปี
ครับ
สามปีปีละสัก เจ็ดแปด หมื่นล้าน
อืม
มันก็จะลดสเกลลงไปเยอะเหมือนกันนะคะลดไปสัก
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาก็คือว่า แต่ถ้าแบ่งทำรายปีเพราะว่าไม่ไปกู้เนี่ยมันก็จะไม่บิ๊กแบงไม่สร้างอะไรนะ
อืม ๆ อิมแพ็ก
สร้าง Impact ใหญ่
เออ
พายุหมุนเศรษฐกิจ
อาพายุหมุนทางเศรษฐกิจครับ
อ่าอะไรแบบนี้ตามที่รัฐบาลเพื่อไทยได้ บอกไว้
ครับ
ดิฉันก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
อืม
คือถ้าจะจบแบบกู้เงินเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำพรบก็ต้องหาคนเซ็น
ครับ
หาคนรับผิดชอบให้ได้ใช่ไหมคะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็จัดทำไปแล้วพรบมันผ่านแน่อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่บอกว่าพรรคก้าวไกลขัดขวางทำให้เพื่อไทยเดินหน้านโยบายนี้ไม่ได้สักทีเนี่ยทุกท่านคะ
ครับ ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้ก็เพราะว่ากลุ่มเสียงข้างมากในสภา
อืม
ถ้าพรบเงินกู้มันเข้าสภาเนี่ยนะคะต่อให้ก้าวไกลทำยังไงนะคะ มันก็ผ่านค่ะ มันผ่านนะคะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้มีการกู้เงินและทำให้ประชาชนไม่ได้เงินเนี่ย
ครับ อืม
ท่านกำลังเบี่ยงประเด็นไม่ว่าคนพูดจะเป็นใครก็ตามนะคะตลก
ครับ
ตลกที่ไม่ได้แปลว่าตุลาการแปลว่าตลกเพราะว่าเมื่อพรบเข้าสภามันผ่านแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยกุมเสียงข้างมากในสภาเด็ดขาดอยู่สามร้อยกว่าเสียง
ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าท่านอยากจะทำเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่จะทำตามนโยบายที่ท่านหาเสียงไว้ท่านก็ทำดิฉันอยากให้ท่านทำไหมดิฉันไม่อยากให้ท่านทำเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่ามันเหมือนการฉีดสเตียรอยด์อ่ะ
ครับ
หรือฉีดมอร์ฟีนอ่ะ
อืม
มันได้ผลไหมมันได้ผลอยู่แล้วคุณเทเงินห้าแสนล้านเข้าเศรษฐกิจมันจะไม่ได้ผลได้ไง
ครับ อืม
แต่มันก็เหมือนคุณฉีดสเตียรอยด์เหมือนคุณฉีดมอร์ฟีนก็ปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมคะฟูขึ้นมาแล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ย มันจะหนักแล้วยาวแล้วก็ภาระหนี้ที่ต้องแบกรับเนี่ยมันจะไปถึงรัฐบาลต่อไปด้วยไงไม่ใช่อะไร
อืม ครับ อืม ๆๆ
มันมัน แต่ว่าถ้าท่านจะทำดิฉันเข้าใจดี
ครับ
รัฐบาลย่อมมีพันธกิจที่จะต้องทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ก็ต้องทำไปนะคะ
อืม ครับ ๆ